พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 28 เมษายน 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ 28 เมษายน 2563 เลขที่ออก 46027 46027 เลข 4 ตัวที่ออก 6027 6027 เลข 3 ตัวที่ออก 027 027 เลข 2 ตัวบนที่ออก 27 27 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 97 97 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยเวียดนาม VIP ประจำงวดวันที่ 28 เมษายน 2563 เลขที่ออก 67251 67251 เลข 4 ตัวที่ออก 7251 7251 เลข 3 ตัวที่ออก 251 251 เลข 2 ตัวบนที่ออก 51 51 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 43 43 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 28 เมษายน 2563 เลขที่ออก 69063 69063 เลข 4 ตัวที่ออก 9063 9063 เลข 3 ตัวที่ออก 063 063 เลข 2 ตัวบนที่ออก 63 63 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 06 06 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยเวียดนามประจำงวดวันที่ 28 เมษายน 2563 เลขที่ออก 41680 41680 เลข 4 ตัวที่ออก 1680 1680 เลข 3 ตัวที่ออก 680 680 เลข 2 ตัวบนที่ออก 80 80 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 47 47 ครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 28 เมษายน 2563 เลขที่ออก 14626 14626 เลข 4 ตัวที่ออก 4626 4626 เลข 3 ตัวที่ออก 626 626 เลข 2 ตัวบนที่ออก 26 26 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 898 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังวันที่ 27 เมษายน 2563 เลขที่ออก 6320 เลข 3 ตัว 320 เลข 2 ตัวบน 20 เลข 2 ตัวล่าง 65 วันที่ 26 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 9271 เลข 3 ตัว 271 เลข 2 ตัวบน 71 เลข 2 ตัวล่าง 52